เวรกรรม สภาพนะคะ โอ้ย ตื่นมาเจอสภาพนี้ จะเป็นลม ลากออกมาได้ยังไงเนี่ย ไปแอบทำไม ทำทำไม มานี่เลย หืม ยอมรับสารภาพหรือเปล่า ยอมใช่ไหม มาให้ตีซะดีๆเลย หืม มานี่เลย ยอมจำนนแล้วใช่ไหม ขนุน ทำทำไมถามหน่อย หนีความผิด ยอมรับผิดไหม ขนุน ยอมรับผิดไหม มานี่เลย ยังอีก มานี่เลย ยอมรับผิดไหม หืม เชิด เชิด ทำเป็นเชิด